กราบสบายดีอีกครั้งพี่น้องกราบสบายดีหลายๆเด้อมื้อนี้ สบายดี เอฟ ซี เนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุหม่องสุบ่อน นี่แหละพี่น้อง เป็นคลิป ไอ้ยังบ่ทันละกลับพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันละกลับบ่าวกัปตันบ่ทันละกลับ ยังสิได้มาถ่ายคลิปนี่แหละแต่งรถให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันอีกเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยว่าสิมีหยังแหน่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งมาชมกันพี่น้องว่าสิมีอิหยังแหน่ที่บ่าวกัปตันเฮ็ดเป็นเนาะ เครื่องแต่งรถนี่เฮ็ดเป็นเบิดทุกอย่างพี่น้อง มันบ่ยากเลยแต่งรถเอาอันเก่าออกแล้วเอาอันใหม่ใส่พี่น้อง แต่มันก็บ่ธรรมดาเนาะก็ถือว่ายากเติบถ้าบ่ไปเรียนมานี่ก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะพี่น้องเนาะ รถคันนี้ถือว่าเต็มสูตรพี่น้องแต่งมาโดยเฉพาะเพิ่นว่า
หลังจากจัดแม็กจัดยางมา
จัดแม็กจัดยางแล้วก็โหลดเปลี่ยนโช้ค ใส่อิหยังอันนี้ ตรงเตงพี่น้องตรงเตงหัวแหนบ แล้วก็ท่อปลายได เป็นโช้ค โช้ค Made in Thailand ของแท้เนาะพี่น้อง
ทำลบป้าย
ฮะ
ทำลบป้ายเนี่ย
อธิบายดูไอ้เฒ่าแก่
สบายดี
เออ
อันนี้ก็จัดแม็กจัดยางยังติดใจอยู่
อ่าติดใจเนาะพี่น้อง
นี่ก็เป็นก่อป้ายกัน
กรอบป้ายเนาะพี่น้อง
ตรงเต้งนิ่มตัวนี้
ตรง
ทุกอัพทุกอัพ
ตรงเตงนิ่มสุกอาบ
ทำลบป้าย
คำลบป้าย
นี่ก็ทอตัวนี้ทอไอเซียนี่แหละ
ขอให้เสียเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละ
คันนี้จัดเต็ม
เจ้าของห้านพี่น้องหน้าตาคือบ่าวกัปตันอยู่บ่พี่น้อง
รอรอรอ
หน้าตาคือบ่าวกัปตันอยู่บ่พี่น้อง ถ้าหน้าตาคือกันคอมเมนต์มาได้เลยเพราะถ้าบ่คือก็คอมเมนต์มาเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าระบ่าวของบ่าวกัปตันเป็นน้องน้องแม่ของบ่าวกัปตันเองอ่ะนี่ น้าบ่าว
กูรอของมึงอยู่
<laughs> นี่แหละพี่น้องที่ไปเฮ็ดงานอยู่ อยู่นนทบุรี นี่แหละเฮ็ดกับน้าบ่าวนี่แหละอยู่นำกันอยู่ร้านแม็กร้านยางร้านแต่งรถมาก็ เฮ็ดงานมาก็มีได้มาประกอบอาชีพเป็นร้านของเจ้าของเนาะพี่น้องบ้านนี้ก็มีเป็นกิจการเป็นของเจ้าของ เมื่อก่อนก็เป็นลูกน้องเขาเป็นเท่าใดปีเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อสิได้มานี่ก็ปู้ เหื่อย่อยเหื่อย่างพี่น้องแต่ละมื้อนะเวลาหลุดเขาหลายๆอยู่ประเทศไทยนะ โอ้ยเพื่อสิได้กินข้าวพี่น้องข้าวเที่ยงก็ยังบ่ได้กินนะ ลำบากแฮงข้าวเที่ยงยังบ่ได้กิน
วันนี้ก็มาเจออีกแล้วบ่
เออก็เลยอู้ตัดสินใจมาว่าเออ มาเปิดห้างเป็นของเจ้าของซะ บัดมาเปิดร้านของเจ้าของบัดข้าวเที่ยงก็ยังบ่ได้กินอีกบาดนี้ <laughs> แม่งก็ยุ่งกันไปอีกพี่น้อง
นักของเขา
เออ
ไอแน่เนาะ
ใครแน่ร้านของเจ้าของ ตัวนี้ก็หยอดอิหยังนี่หยอดแดงเนาะ
แมนเป็นแบบคลิปแดง
กิบแดงเป็นไอ้
เป็นเราคลิปแดงเปลี่ยนห้างนี่แล้ว
เปลี่ยนในห้านฝาครอบเพิ่นสิเป็นดีดีออโต้ไทยเป็นของร้านของเพิ่นเองเนาะฝาครอบ คาลิปเปอร์ก็สิเป็นคาลิปเปอร์แฟชั่นเนาะพี่น้องคาลิปเปอร์ยาง คันนี้ก็สิเปลี่ยน โซก คันนี้สิเปลี่ยนโซกโซกหน้าโซกหลังเปลี่ยนเบิด เดี๋ยวมาเบิ่งมาชมกันเนาะพี่น้อง เวลาตอนเหตุงานตอนเปลี่ยน ว่าหน้าตารถคันนี้สิออกมาหล่อส่ำใดเนาะพี่น้องถ้าเบิ่งถ้าชมกันเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็สิเปลี่ยนตุงติงเนาะพี่น้องเฮ็ดให้แหนบนิ่มขึ้น เปลี่ยนเบิด ตัวนี้เพิ่นใส่ไปแล้วสเปคอาร์มใส่ไปแล้วกันโยก แล้วก็สิเปลี่ยนโช้คหน้าหลังนำพี่น้อง จิ้มไว้ด้วยแล้วพ่อ จิ้มไว้ก่อน มืดอยู่ท้องรถพี่พี่น้อง เอ๊ะถ่ายดีๆเนี่ยตี <laughs> อย่าเห็นมันสั่นอะไรได้ นี่แล้วสาเหตุที่บ่อยากเป็นสร้างนะพี่น้อง หมุดอยู่รถอยู่พี่ เนี่ยแล้วบ่าวกัปตันอยากไปเห็นห่านค้าขายนะ บ่อยากเป็นสร้างเลย ตอนนี้ก็ได้เตรียมการ ถอดม่างออกแล้วเนาะพี่น้อง สิเปลี่ยนโซกใหม่ และ เปลี่ยนโซกแต่งใส่พี่น้องเลย ต้องใช้เวลาเท่าใด เอาไฟฟ้า
เอายัง
คิดเงินก่อนบาทสิบเจ็ด
อันใด
บาทสิบเจ็ดแค่บาทสิบเจ็ด
กระเจแบบนี้
เออ หมุดอยู่พื้นท้องรถถูกพี่น้อง นี่แหละสาเหตุบ่าวกัปตันโบมักงาน สอมแปลงงานรถ ปะโท นี่พี่น้อง โชครถ เดี๋ยวเตรียมใส่อันใหม่ ถ่ายรูปยัง บ่ ถ่ายรูปแล้วบ่ ไอ้โศกโลดนะถ่ายลงเพจยัง
ได้แล้ว
ถ่ายรูปเลย
ได้แล้วได้รถ
ถ่ายแล้วใส่รถ
บริษัทสีขาว
เออเอาสีขาวน่ะมาแล้วพ่อ
บริษัท
สีขาวนี่
เออสุกสีขาว
มันแม่นเป็นสองอันเหรอวะ
อืม นี่พี่น้องสุกใหม่เพื่อน สีใส่ตัวนี้อีกแบบนี้ วิธีใส่ก็ เบิ่งตัวหนังสือพี่น้อง ตัวหนังสือมันลงเลย บ่ยากพี่น้องเลยบ่ยากบ่ยาก อืมบ่ได้ใส่กระแลด
ตัวไหนเบิร์ดเนาะ ดาว ดาว
เออ
ซื้อโซ่แดงให้เนี่ย
ฮะ
โซ่แดง
ไปซื้อ บ่หรือยัง
เออ นี่ได้หั่นอยู่ใกล้
แย่แท้
ม่วง
นั่นแหละ
โอ้ พี่น้องต้องหาโซแนกมาก่อน มันบ่มีโซแนกเราลึงพี่น้องเอ้ย
ลูกยางเก่าก็รู้นะ
ใส่ศกพี่น้อง
เอาระบอก ครับ
เขาแล้วมีสูตรไหน ใส่โช้คใหม่พี่น้อง เป็นที่เรียบร้อย โช้คใหม่ เปลี่ยนเป็นสองข้างเลย โอเคพี่น้อง
ไปต่อ
บาดนี้บ่าวกัปตันก็ได้ทำการเปลี่ยนโช้คเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บาดนี้สิเปลี่ยนท่อเนาะพี่น้อง สิเปลี่ยนซอเปลี่ยนท่อแล้วก็เปลี่ยน
เอาไอเสีย
ท่อไอเสียแล้วก็เปลี่ยนตรงเตงใส่เป็นของแต่งเบิดเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันพี่น้อง หายัง เปลี่ยนท่อโหลดพี่น้อง อยู่พื้นโหลดพี่มือนี่ <laughs> งานหนักงานหนัก
กดมือเลยบ่
ถ้าเบิ่งถ้าส้มนำกันพี่น้อง ถ้าเบิ่งถ้าส้มนำกันว่าสิ หล่อปานใดรถคันนี้ กดจึงไว้ก็ได้แล้วป่ะ จึงไว้ เออ นะหาสร้างไงเพิ่น กระเบาเห็ดคนละส่วนกัน
อันนี้ก็ อันนี้ก็ โชคนะอะไรนะ
วิ่งแล้ว ปลาตัวพี่น้อง เผื่อที่เอาถอออกได้นี่ใช้เวลา โดนเติบ เอาออกเลยบ่ เอาออก ยังคอทอบานนี่
ว้าตัว
ท่านบ่าวเพิ่นก็ใส่เตรียมใส่สุกเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง
ประกอบอย่างเดียวป่ะ
ประกอบอย่างเดียวบัดนี้โอ้เหือไรไข่ย่อยพี่น้องเอ้ยเพื่อสิได้เงินเขาก็ <laughs> เพื่อสิได้เงินเขาก็บ่แม่นธรรมดาพี่น้องเหือไรไข่ย่อย
ธรรมดาเกือบตายรอดตาย
โอ้ มือดำเบิด
นี่แหละเขาว่าเงินน่ะอยู่อยู่ภาคป่าบางเงาเขา
<laughs> พูน ผู้ใดอยากเป็น คือสิบ่มีผู้ใดมักไอ้ มักสร้างเนาะพี่น้อง <laughs> เมียสร้างมือก็ดำมือก็หยาบซ่าอีกหมุนเบิดมือนี่ น้าบ่าวแดงมันก็ได้เฮ็ด นี่แหละ เฮ็ดเป็นเบิดทุกอย่างเลยพี่น้องเกี่ยวกับรถพวกแต่งพวกโหลดสปริงโหลด ใส่กล่องล็อกกล่องโหลดเป็นเบิดทุกอย่างบ่าวกัปตันก็ เป็นเนาะพี่น้องเนาะ พอเฮ็ดได้ซะบ่ว่าเป็นพอเฮ็ดได้เนาะพี่น้อง เอาว่าเฮ็ดได้อยู่ดอก เปลี่ยนโช้คใส่ล้อเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อยพี่น้องเมื่อยเมื่อย
ไม่ไร มันนี่
เปลี่ยนใส่อิหยังวะตุงเตงบ่าวกัปตันฮะก็เคยได้ยินแหละตุงเตง <laughs> ไปอยู่ร้านอยู่ไทยมาบ่เคยได้ยินตุงเตงพี่น้อง และตุงเตงเปลี่ยนออก เอาตัวแต่งใส่เนาะพี่น้องเนาะ เปลี่ยนตัวเก่าออก ตัวเก่าหูจับแหนบนี่แหละพี่น้อง
มูเนมัสริยะ บ่าวกัปตันสั่งใหญ่ สั่งใหญ่เห็นแล้วบ้าน เปลี่ยนตรงเตงนี่เพิ่นว่า นิ่มสำหรับตรงเตง
หน่อยลองครับเบิ้ง
ฮะ ทำภาษาสำน้อยอยู่บ่
พี่น้องมีโหลดลองไปเปลี่ยนเบิ่งเด้อพี่น้อง
<laughs> มันนี่คือจะเป็นขั้นสุดท้ายแล้วแหละ อ่ะตัวนี้ เอาตัวบกนั่นนั่นน่ะน็อตหนึ่งนั่น
ลืมเลย
เอาตัวบกก็แกะก็เห็น หน้ามันแห้งหลด
ทิ้งไว้ก่อน
โอ้โห
ย่ำเพื่อบ่ให้น็อตคายเนาะพี่น้อง
เมื่ออะไรได้เนี่ย
จะเมื่อไว้แท้บ่ทันมีเวลาเว้ากันซ้ำ
เมื่อ เล็กน้อยเอาตะกร้า เลี้ยงง่อย
นั่นแหละชีวิตชาวไร่ชาวนา จักโตง่วนเลย จักโตง่วง ปานในเรียกในจักโต
โอ้ เอางัวมาเลี้ยง
สิเลี้ยงได้ไหม
นี่นี่เด้อ
มันเลี้ยงได้
เด้อ งานหน้าหนาหลายหลาย โชคดีมั้งโชคดี อยู่ดีมีแห้ง
ทิ้งไว้ด้วย ใส่มันทีเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ซัมซีนิ่มบานนี่
มันจะนิ่ม
พอทิ้งไว้ปิดไว้ เอาตัวใหม่ไปเอาทอ ใส่กรอบป้าย เป็นทีเรียบร้อยพี่น้องตามสเต็ปเลยคันนี่ เหลือแต่ทอพี่น้องเหลือทอ เดี๋ยวใส่ทอแล้วเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งพี่น้องเลย เมื่อยเมื่อยเฮ็ดงานเมื่อยพี่น้อง หาใส่กอป้ายแล้วทั้งหลัง วิธีใส่ก็บ่ยากพี่น้อง เจาะ เจาะเป็นหูซบเล็กตัวนี้ใส่เลยหันน็อตใส่ทางใน บ่ยาก ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกัน ตั้งตลับเมตรให้มันได้ครึ่งกันแล้วก็เจาะพี่น้อง ป้ายก็คือกันพี่น้อง หันออกใส่ได้ง่ายสะดวกสบาย เฮ็ดได้เลยพี่น้องเอ้ย บ่ยาก
โอ้กระแจ แจ้ตกลงมาจัก
บานนี้ก็ใส่ท่อไปที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง เบิ้ลอีก โอ้แจ๋วแจ๋วพี่น้อง เปลี่ยนเบิดสุดเลย รถคันนี้ เปลี่ยนมาแต่ปากท่อผู้พี่น้องเปลี่ยนมาแต่ทางในผู้ เออ สุดเล่งเลยคันนี้ แจ๋วเลยพี่น้องแจ๋วเลย เปลี่ยนออกเบิด ทุกอย่าง มอสนีบ่าวกัปตันก็สิได้ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวกัปตันเนี่ยเด้อพี่น้อง ผู้ใดสนใจอยากแต่งโหลดโหลดก็ติดต่อมาได้เนาะทางเพจดีดีออโต้ไทยเนาะพี่น้อง อยู่ในลาวนี่แหละบ้านโนนสมบูรณ์เมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขต พี่น้องที่อยู่ฝั่งลาวแต่ถ้าเห็นสนใจอยากแต่งรถก็ติดต่อมาได้เนาะ ทางเพจดีดีออโต้ไทย ร้านระบาวของบ่าวกัปตันนี่แหละพี่น้อง ติดต่อมาได้เพิ่นแต่งรถทุกรุ่น ทุกยี่ห้อเนาะยางมีทุกรุ่นแม็กมีทุกรุ่น สนใจทักเพจมาเลยเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้บ่าวกัปตันก็สิได้ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวกัปตันเด้อพี่น้องสบายดีสบายดี เป็นไดพี่น้องเป็นไดแจมบอ <laughs> แจมแจมแจมเลยพี่น้องแจมเลยคันนี้ แต่งถูกสเต็ปเลย แม็กสเปคอาร์ม สุก ต้นเต้น ซัมซีนิมพี่น้อง ดีดีออโต้ไทยยินดีต้อนรับเด้อถ้าผู้ใดอยากแต่งรถ ขอบใจหลายๆ